ขับรถต้องใส่หมวกกันน็อคด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ให้ระวังด้วยครับ
ต้องระวังด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ ใส่หมวกกันน็อค ก็ปลอดภัยครับ
อ๋อใส่หมวก โอ้ยนี่เด็กอะไรอยู่บนรถเนี่ย เด็กอะไรอ่ะ คนนี้คือใครอ้าวคนนี้คือพี่ปาล์มเหรอ อ๋อ น้องปื้มอยู่นี่ น้องปื้มแล้วไหนพี่ปาล์มมาขับรถต้องใส่หมวกกันน็อคด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ให้ระวังด้วยครับ
ต้องระวังด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ ใส่หมวกกันน็อค ก็ปลอดภัยครับ
อ๋อใส่หมวกกันน็อคแล้วก็ปลอดภัย
ใช่
โอเค แล้วจะไปไหนอะครับ
ไปดูตัด
โอเค ไปเลย
รถถีบไปครับ
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ
ให้ปลอดภัย
ใส่หมวกกันน็อกให้ปลอดภัยเหรอครับ
ได้
แล้วจะไปไหน
ไปดูตัด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> น้ำมูกไหลอะน้องพึ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ปาล์มแล้ว บ๊ายบายแล้ว
ยัง